บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ร่วมงานกับพระเอกใหญ่ในดวงใจ ส่วนตัวผมขอเป็นพระเอกน้อยมือหนึ่งก็ได้ <laughs> ไอ้ดอนครับไม่ไอ้ดอนครับ ปลื้มใจครับต้องติดตามเพลง
ติดตามเพลงติด
บัก
เสียงอยู่ใส่เสียง
And action ทางนั้นคุยกันก่อนนะ ทางนั้นคุยกับหลวงพ่อก่อน คุยกันก่อน ทางนี้เสกคาถาไปเลย ครับ แมนขึ้นรถเลย เสียงๆพี่โดงหันกลับมา เอ้าเสียงๆก่อน หลวงพ่อครับมองรถครับ หลวงพ่อมองรถครับ แมนสตาร์ทไม่ติด เอสเอสเอส อ้าวโดงดีใจเอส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 อ้าวลงมาเลย ลงมาเคลียร์หลวงพ่อ ครับ ผ่านผ่านครับผ่าน เสียงท่านครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ <laughs> อาจารย์เราหาเสียงผมรู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มากำกับ MV ที่อาจารย์ไหมไทยครับเป็นแฟนคลับแกมาแต่น้อยแล้วครับ ไปเบิ่งนำหมอลำนำหยังสิครับ มื้อนี้ได้มาร่วมงานกับอาจารย์ไหมไทยรู้สึกว่าเป็นเกียรติแฮงครับ ในดวงใจเลยครับ
ชื่อหยังครับแนะนำแฟนคลับนะครับ
ผมชื่อเบสนะครับ เบสติดตามได้ในไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับ ครับ อยู่กับไทบ้านนี่แหละครับ ครับ ผมไปฟังเพลง แฟนแฟนครับ <laughs> นี่จำได้ว่าเป็นผู้ใดแล้วครับ ไปเบิ่งเซียนลังก็ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่
เพจพี่ไหมไทย
ครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ไหมไทยนะครับ ผมที่เป็นเกียรติ แก่ผมนำนะครับ ผมเนี่ยโอ้บ่ได้บ่คิดบ่ฝันว่าที่ได้ร่วมงานกับพระเอกใหญ่ในดวงใจ ส่วนตัวผมขอเป็นพระเอกน้อยมือหนึงก็ได้ <laughs> อาจารย์ครับไม่อาจารย์ครับ ลืมใจครับต้องติดตามเพลง
ติดตามเพลงไอ้ติด
บักไอ้ยังก็ใจมักง่าย
บักใจง่าย
บักใจง่าย หลง บักใจง่ายนะครับ ผมเร็วๆนี้นะครับ ผมติดตามกันได้พี่น้องเด้อครับผมครับ
ฝากติดตามผลงานพี่ไหมไทยด้วยนะครับ ส่วนผมข้ามไปก่อนก็ได้ครับยังไงฝากติดตามผลงานพี่ไหมไทยเร็วๆนี้นะฮะทางช่องของพี่ไหมไทยใช่ไหมครับ ทางไหมเป็นที่ช่อง
ครับไหมไทยหัวใจศิลป์ครับ
ฝากติดตามได้ทางช่องไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับเร็วๆนี้นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับทีมงานเราตั้งใจทำกันนะครับ เป็นผลงานแรกที่ทำระหว่างเซิร์งกับทางพี่ไหมไทยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่อๆไปเราก็จะมีเรื่อยๆนะครับ